พี่ไข่ของเรา
สำคัญสุด
ไคล์วอลเกอร์
นะ ตอนที่วันที่เซ็นสัญญาบอกเซอร์ไพรส์กัน เขาว่าเซอร์ไพรส์กัน
อืม
แต่
อืม
ส่วนตัวก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันน่าแปลกใจอะไรนักหนา
ใช่
เพราะคิดว่าถ้าไปที่มิลานแล้วเขาส่งคืน เนื่องจากสู้ราคาไม่ไหวเนี่ย
อืมอืม
ก็พี่ไข่น่าจะวนอยู่ในอังกฤษนี่แหละ
กลับบ้านดีกว่า
เออ แต่ว่าจะจะอยู่ยังไงกับกับทีม
อ่า
คือก็ต้องเป็นทีมเกรดรองจากซิตี้แต่ว่าจะทีมไหนดี
อ่า
ซึ่ง
ใช่
การที่ทีมน้องใหม่เขาเลือกแบบนี้ก็คือซื้อประสบการณ์
ใช่
อืม
แล้วก็สำคัญต่อเบอร์ลี่
อืม รวมๆแล้วซื้อตัวในหลักประมาณ ห้าถึงสิบ
ใช่
ล้านปอนด์ซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ
อืม
รอดไหม
เหนื่อย
อืม
เสียเจมส์แทฟเฟิร์ดออกไปอีก
อืม
คือก่อนหน้านี้ ตอนคอมพานีนำทีมเลื่อนชั้นขึ้นมาเนี่ย เขาก็กลับไปทีมเก่าเขาใช่ไหม
อืม
แล้วก็ซื้อเจมส์แทฟเฟิร์ด ตอนนั้นเป็นประตูดาวรุ่ง ยังไม่เคยเล่นในพรีเมียร์ลีกเลย
ค่ะ
ออกไปเล่น ซึ่งการที่เบอร์ลี่ตอนนั้นตกชั้นเนี่ย มันไม่ใช่ความผิดของผู้รักษาประตูคนเดียวหรอก คือมันทั้งทีมเลย
อืม
แล้วก็คนก็บอกว่าสไตล์มันไม่เหมาะ ไม่ใช่สไตล์ไม่เหมาะ คือคุณพยายามจะเล่นแบบนี้ แต่ความสามารถของคุณไม่สามารถจะสู้กับทีมในระดับพรีเมียร์ลีกได้ มันเป็นเหตุผลสำคัญ แล้วตอนนี้พอเลื่อนชั้นกลับขึ้นมา แมนซิตี้ซื้อกลับ
อืม
มันสูญเสียกำลังสำคัญไง
อืม
เออ